ผมเสียดายมากเลยครับตะกี้ตอนที่ผมเข้ามาในแปลงอ่ะพอดียุ่งๆด้วยเลยไม่ได้ถ่ายไฮโกรมิเตอร์ให้ดู ตอนที่ผมเข้ามาอุณหภูมิปากใบมันอยู่ที่สามสิบหกแล้วก็ความชื้นสัมผัสภายในแปลงมันตกลงมาเหลือสามสิบ สามสิบสามครับอยู่ตรงเนี้ย ผมทำการตีน้ำไปแล้วก็ความชื้นมันขึ้นมาเลย เนี่ยครับผมเพิ่งเพิ่งตีน้ำไปนะจะเห็นว่ารอยแฉะๆเลย มันไม่เกี่ยวเลยนะ มันไม่เกี่ยวเลยนะว่าฝนเพิ่งตกแล้วในดินยังมีน้ำใช่ในดินยังมีน้ำจริงแต่ว่า ความชื้นในแปลงอ่ะมันไม่ได้ เนี่ยตัวเนี้ยเลยมีความสำคัญมากๆเลยครับ ถ้าเกิดเราไม่มีเราจะไม่รู้เลยเพราะตอนแรกที่ผมเข้ามาผมเห็นแล้วผม ดูจากกล้องวงจรปิดตัวเนี้ย ว่าใบอ่ะเขาตก ใบเขาตกมีอาการขอน้ำมีมีอาการเกิดความร้อนพอพอเกิดความร้อนภายในแปลงเนี่ยความชื้นตกอ่ะใบเขาจะสลด เนี่ยครับผมกลัวมากๆเลยกลัวพืชจะแบบทำการปิดทุกอย่างของตัวเองเหมือนชัตดาวน์ตัวเองอย่างเงี้ยครับ ตอนนี้มันกำลังเข้าด้ายเข้าเข็มเลยผมเลยบอกว่าไฮโกรมิเตอร์เนี่ยสำคัญมากๆจริงๆคุณต้องมีครับอย่างน้อยหนึ่งตัวภายในแปลงอ่ะ อ่ะเราออกมาดูนอกพุ่มกันเห็นไหมครับ ใบตั้งกลับหมดเลย ตั้งชัน ตั้งตั้งชันกระดกเหมือนเดิมเลยตอนแรกหน้างอคอหักหมดแล้วครับเนี่ย ผลของการตีความชื้นสัมผัสภายในแปลงให้มันขึ้นมา เนี่ยครับพอตีขึ้นมาเสร็จปุ๊บใบเขาก็สามารถปรุงอาหารได้อีก เนี่ยครับกระบวนการทุกอย่างมันจะไม่ถูกชัตดาวน์ เนี่ยครับประโยชน์มากๆเลยนะ